คำเตือน ช่องนี้อาจมีนิยายที่ซ้ำกับช่องอื่นเพราะผมจะทำนิยายที่ชอบ นิยายผมแปลเองตรวจสอบและแก้ไขเพื่อให้นิยายฟังง่ายขึ้นและอาจมีบางคำที่ทำให้สับสน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังกันเลยครับ ตอนที่หนึ่งร้อยหกไปต่อ ลมพัดแรง คลื่นอากาศโจมตี ทุกคนในสนามรบไม่ว่าจะเป็นนาวิกโยธินหรือโจรสลัดต่างจ้องมองอย่างโง่เขลาที่คลื่นฝุ่นที่ซัดขึ้นและกระจายออกไปอย่างเปล่าประโยชน์บนพื้นดินและอารมณ์ตกใจก็ผุดขึ้นมาในหัวใจของพวกเขา ถ้าก่อนหน้าวันนี้ มีคนบอกพวกเขาว่านักเรียนโรงเรียนการทหารที่ไม่สำเร็จการศึกษาจากกองบัญชาการทหารเรือ สามารถบดขยี้กัปตันกองทหารโจรสลัดขนาดใหญ่พิเศษนิวเวิลด์ด้วยท่าทางที่ทรงพลังเช่นนี้พวกเขาจะไม่เชื่อเลย แม้ว่าพวกเขาจะคิดว่าชายคนนั้นเป็นคนโง่ที่รักษาไม่หาย แต่ฉากนี้ตรงหน้าฉัน แต่กลับทำให้โลกทัศน์ของพวกเขาเสียไปอย่างกระทันหัน โมโมอุซางิได้เห็นดวงตาสีแดงแล้วและยังทำเสียงสำลักโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอปิดปากของเธอโดยไม่รู้ตัวและน้ำตาที่ไหลออกมาจากแก้มที่สวยงามและขาวของเธอ เธอรู้ดีกว่าใครๆว่ารอยพยายามและเสียสละมากแค่ไหนเพื่อมาถึงจุดนี้ เบื้องหลังความเยาว์วัยที่เปี่ยมพลังนี้ เบื้องหลังความฉลาดหลักแหลมนี้ เขาต้องพยายามอย่างเต็มที่กี่ครั้งและเหนื่อยกี่ครั้ง ความรู้สึกนั้น มันเหมือนอยู่ในซากปรักหักพังของสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ในโลกที่มืดมนที่สุด น่าทึ่งจริงๆ เซเฟอร์ไอสารเลวดวงตาของคุณก็ยังดีเหมือนเดิมและคุณได้เลือกนักเรียนแบบนี้ เซนโกคุส่ายหัวเบาๆด้วยอารมณ์ทั่วใบหน้าถอนหายใจในหัวใจและดวงตาของเขาก็ชื้นเล็กน้อย เขาเห็นทุกสายตาของมารีนมองไปที่รอย เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจในสายตาของรอยมากยิ่งขึ้น นั่นเป็นความเชื่อที่คนอื่นไม่สามารถตั้งคำถามได้ ไม่เกี่ยวอะไรกับความแข็งแกร่ง ไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตและความตาย เพียงความปรารถนาสำหรับแสงสว่างและเจตจำนงเชิงบวก ไม่ไกล อาโอคิจิยืนนิ่งด้วยสายตาที่งุนงง ไม่รู้ทำไม ดูสิ่งที่รอยทำทั้งหมดนี้ เลือดในหัวใจของเขามันเดือดหลังจากที่หายไปนาน ช่วงเวลานี้ ทันใดนั้นในใจของเขาเขาจำข้อความที่อาจารย์เซเฟอร์พูดกับเขาได้ ชีวิตคนเรานั้นสั้นแค่เรื่องสั้นและสามารถบอกได้เพียงไม่กี่คำ แต่อานี่คือชีวิต มันเหมือนกับผู้กำกับที่ไม่มีคนเขียนบทและพล็อตเรื่องและฉากไคลแม็กซ์ทั้งหมดก็ไม่เป็นที่รู้จัก บางครั้งคุณรู้สึกว่าชีวิตนั้นเรียบง่ายราวกับน้ำ หากปราศจากความรักเรื่องราวของคุณก็ยังมาไม่ถึง เมื่อวันนั้นมาถึงมันอาจจะมีพลังและสะดุดตายิ่งกว่ามหากาพย์ด้วยซ้ำ จุดเด่นของเรื่องไม่ใช่ตอนที่ตัวเอกกอบกู้โลกและกอบกู้สถานการณ์โดยรวม แต่ก่อนหน้านั้นความมุ่งมั่นและความบ้าคลั่งของเขาในการกอบกู้โลกและพลิกกระแส อาโอคิจิไม่รู้ว่ารอยจะทำในสิ่งที่เขาต้องการในวันนี้ได้หรือไม่ แก้แค้นเพื่อสหายของเขาในอ้อมแขน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารอยหลังจากการต่อสู้วันนี้ ไม่ว่าจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่า อาโอคิจิมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยในเวลานี้ รอยได้เข้าสู่สงครามอันยิ่งใหญ่นี้ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นที่จดจำของคนรุ่นหลัง พระเอกสุดสตรองสุดตะลึง เหมือนมหากาพย์ มันเหมือนตำนาน เขาลืมตาขึ้นโดยไม่รู้ตัวไปยังปล่องขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนซากปรักหักพัง สีแดง ตุปัดตุเป๋ เหมือนคนกำลังจะตาย สะดุ้งลุกขึ้นยืนจากฝุ่นที่พลิ้วไหว ดังนั้น รอยต่อไปคุณจะเลือกอะไร อาโอคิจิอดคิดในใจไม่ได้ ร่างกายของเขาใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วแม้ว่ามันจะเป็นอุบายแบบนั้นก็ตามทีอีกด้านหนึ่งอาคาอินุพึมพำในใจพร้อมกับขมวดคิ้วแน่น มันเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆแต่ฉันเกรงว่าคุณจะมาได้แค่นี้รอยจูเนียร์คิซารุถือแว่นกันแดดและยิ้มเยาะ ทั้งสนามรบตอนนี้ ล้วนแต่แปลกประหลาด ค่อยๆตกอยู่ในความเงียบ ในโลกนี้มีเพียงเสียงหวีดแหลมลึกของรอยเท่านั้นที่ออกมาอย่างช้าๆไม่รู้ทำไม ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอทางเลือกต่อไปของชายหนุ่ม ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เขาถึงขีดจำกัดของร่างกายของเขา ที่สามารถยืนหยัดต่อไปได้ มันเป็นศักดิ์ศรีและความเพียรสุดท้ายของเขา เขาเป็นเพียงมนุษย์หลังจากทั้งหมด แต่อย่างใด แต่ละครนั้นมีความคาดหวังดังกล่าวอย่างอธิบายไม่ได้ ไร้สาระและเกเรความคาดหวังที่ไม่มีมูลดูเหมือนบ้า บางทีเด็กคนนั้น เขาจะไม่ยอมแพ้แบบนี้ แม้ว่าจะดูไม่สมเหตุสมผลที่จะคิดแบบนี้ แต่มีความคิดเลือนลางอยู่ในใจ เขาจะไม่ยอมแพ้ ทั้งเซนโกคุและกาปลั้นหายใจ ต่างก็สบตากัน รอยยิ้มผุดขึ้นจากมุมปากของเขา โดยไม่คาดคิด พวกเขาไม่ได้พูดอีกเพื่อกีดกันรอย ได้แต่รอคำตอบอย่างเงียบๆ นี่คือความคาดหวัง นี่คือความหวัง จุด จุด หลังจากเวลาหายใจ ลมหายใจของรอยก็หยุดนิ่ง ทุกคนสามารถได้ยินการหายใจเข้าลึกๆของเขา แล้วดำเนินต่อ ทันใดนั้น โลกทั้งใบระเบิดออกมาด้วยเสียงกรีดร้องของทะเลภูเขาที่เคลื่อนตัวและเรียกคืนทะเล ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดอย่าหยุดอย่ามองย้อนกลับไปอย่าลังเล เขาต้องการที่จะดำเนินการต่อ ไปข้างหน้า หลังจากเงียบไปชั่วครู่สงครามก็เข้าสู่ความบ้าคลั่งอีกครั้ง ทันทีที่เสียงตก ร่างของรอยกลายเป็นเสียงคำรามเหมือนสัตว์ร้ายอีกครั้ง และศพของตั๊กแตนตำข้าวที่อยู่ใต้เท้าของเขาถูกระเบิดกลายเป็นหมอกเลือดด้วยเท้าอันหนักหน่วงของเขา ในหมอกสีเลือดแดงเขากลายเป็นภูตผีที่ว่องไวและสังหารไปยังใจกลางสนามรบ ฝูงนาวิกโยธินที่พลุ่งพล่านตามมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่มีความคิดและความคิดอื่นๆที่ทำให้เสียสมาธิมากเกินไป พวกเขาต้องการเปิดทางนองเลือดให้เขาให้มากที่สุดเพื่อให้เด็กทะเลที่ทำให้ทุกคนเคารพนับถือโจมตีและท้าทายราชสีห์ทองคำบนท้องฟ้าอีกครั้ง รอยวิ่งไปตลอดทาง ระหว่างทาง คลื่นอากาศที่พุ่งพล่านไปทั่วร่างกายของเขา โจรสลัดที่ไม่อ่อนแอและค่าหัวอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านเบลีก็กรีดร้องและฆ่าเขาทันที เขาเป็นหัวหน้าทีมของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหา ด้วยการเคลื่อนไหวของเขา โจรสลัดหลายร้อยคนติดตามอย่างใกล้ชิดกลายเป็นค่ายสีดำและท่วมท้นเป็นรอยสองทีม นาวิกโยธินบ้าได้ฆ่ากัปตันหน่วยที่สองของพวกเขาแล้วและเขาไม่รู้ว่าเขาฆ่าโจรสลัดไปกี่คนเขาจึงปล่อยให้เขาทำต่อไปไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าลมหายใจของเขาอ่อนแอ อีกไม่นานเขาจะไม่สามารถถือมันได้ ต้องฉวยโอกาสนี้ฆ่าเขาแค่ฆ่าเขา รัศมีและจิตวิญญาณทางการทหารของนาวิกโยธินทั้งหมดจะพังทลายลงในทันทีและเมื่อถึงเวลานั้นโอกาสในการชนะของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีขอบเขต โจรสลัดไม่ได้โง่ สามารถผสมกับลมและน้ำในทะเลอันตรายของโลกใหม่ พวกเขามีกฎการเอาชีวิตรอดที่ไม่เหมือนใคร เหล่าโจรสลัดรุมล้อมเหมือนกระแสน้ำ แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มอันเย็นชาปรากฏขึ้นที่มุมปากของรอยร่างนั้นก็โพล่งออกมาด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นและกระแทกเข้ากับหัวหน้าของกัปตันโจรสลัดตัวเล็ก กัปตันของกลุ่มโจรสลัดถูกตบทั้งเป็นโดยผลกระทบคล้ายดาวตก ราวกับลากเส้นสีแดงพุ่งทะลุป้อมปราการที่อยู่ไม่ไกล และพลาสมาพ่นออกมา ในสายตาที่น่าสยดสยองของโจรสลัดนับร้อย รอยเผชิญหน้ากับการรุกรานของพวกเขากลายเป็นภาพหลอนสีน้ำเงินและกระพริบไปทั่วพื้นดิน ห่างไปหนึ่งร้อยเมตร รอยหยุดร่างของเขา ทันทีหลังจากนั้น ข้างหลังเขา โจรสลัดหลายร้อยคนที่ดูเหมือนจะถูกแช่แข็งอยู่บนพื้น พร้อมกันนั้นก็เกิดเสียงคร่ำครวญอย่างเจ็บปวด เสียงแตก มีรอยแตกร้าวบนร่างกายของพวกเขา เลือดเพียงนิ้วเดียวก็เหมือนดอกบัวที่สวยงามระเบิดบนผิวกาย แล้วตกลงมาอย่างช้าๆ มันเกือบจะง่ายดาย รอยฆ่าโจรสลัดหลายร้อยคนในทันที การเคลื่อนไหวของเขาเร็วเกินไป ในไม่ช้านาวิกโยธินและโจรสลัดอีกจำนวนมากก็จับไม่ได้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ณ ตอนนี้ จู่ๆร่างลึกและน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นรอบๆรอย เป็นเขาของกันและกัน พร้อมกันนั้นก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ฆ่าต่อรอย นั่นมันกัปตันของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหา โจมตีพวกมันพร้อมกันจริงๆ เวน มีเสียงอุทานดังขึ้นในกลุ่มนาวิกโยธิน จังหวะการจู่โจมของกัปตันทีมไม่เลว พวกเขาแค่เล็งไปที่ช่องหายใจของรอย และในขณะเดียวกันก็สกัดกั้นการล่าถอยทั้งหมดของเขา เก่ง เสียงดังกราว บูม บูม ทันใดนั้นเสียงที่แตกต่างกันหลายเสียงก็ระเบิดขึ้น ฆาตกรยิ้มเย้ยหยันกัปตันทีม รอยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง อย่างไรก็ตามมีร่างสองร่างปรากฏขึ้นข้างเขา ซึ่งช่วยให้เขาป้องกันการโจมตีของโจรสลัดที่ทรงพลังเหล่านั้นได้ ไปเถอะเจ้าไม่อยากแก้แค้นหรือ ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรฉันก็หยุดคุณไม่ได้ใช่ไหม โมโมอุซางิถือดาบสีทองไว้ในมือและยิ้มให้รอย ข้างๆเธอ ชายร่างเตี้ยสวมหมวกสีน้ำตาลและดูแน่น ยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ น้องชายรอยอย่าทำให้เราผิดหวัง คุณเป็นลูกศิษย์ของครูเซเฟอร์ด้วย ถ้าเจ้าตายที่นี่พวกเราจะเสียหน้า กองบัญชาการนาวิกโยธินพลเรือโทชาตงหรือหมูน้ำตาลนั่นเอง เขาเหลือบมองโมโมอุซางิและพูดว่า สำหรับเรื่องของกีออนฉันจะทำบัญชีกับคุณในภายหลัง โมโมอุซางิดุ อีกอย่างฉันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย รอยยิ้มโดยไม่พูดอะไรมากและพยักหน้าให้ทั้งสองคน เขาแค่อยากจะเคลื่อนไหวและเพื่อไปหาราชสีห์ทองคำแต่โจรสลัดจำนวนมากพุ่งเข้ามาหาเขาจำนวนนับไม่ถ้วนจนเขาไม่สามารถละมือได้เลย แต่ฉากต่อมาทำให้เขาจ้องเขมองอ นาวิกโยธินจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากด้านหลังเขาและพุ่งเข้าหาพวกโจรสลัดอันที่จริงแล้วทำให้เกิดช่องว่างสำหรับเขาอย่างกระทันหัน รอยไป เราจะเปิดทางให้คุณ อย่ามองย้อนกลับ อย่าลังเล ถ้าเจ้าหยุดฝีเท้ามันจะเป็นการดูถูกพวกเราอย่างมาก นาวิกโยธินโดยรอบหัวเราะอย่างมีความสุขและป่าเถื่อนและกระโจนเข้าสู่การต่อสู้ที่โหดร้ายอย่างยิ่ง หยาดโลหิตกำลังโบยบิน ในพริบตา ศูนย์กลางของสนามรบทั้งหมด เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับรอยนักเรียนโรงเรียนทหาร ตอนที่หนึ่งร้อยแปดความช่วยเหลือ เป็นไปไม่ได้ สงครามกลายเป็นผลกลับที่น่าอัศจรรย์เพราะเจตจำนง แต่ฉากตรงหน้าฉันเกิดขึ้นอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับในสงครามบนโครงเรื่องเดิม กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวทั้งหมดหมุนรอบการกระทำของลูฟี่ เช่นเดียวกับมารีในตอนนี้ รอยไม่มีออร่าตัวเอกตามธรรมชาติของลูฟี่ เขาไม่มีอิทธิพลที่แข็งแกร่งและมีภูมิหลังที่มั่นคง แต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อการรับรู้ของคนอื่นเกี่ยวกับเขา มีภาพที่น่าขนลุกและแปลกประหลาดในสนามรบ นาวิกโยธินนับไม่ถ้วน เช่นเดียวกับความคลั่งไคล้สีน้ำเงินและสีขาว ล้อมรอบด้วยนักเรียนนายร้อยที่วิ่งอย่างดุเดือด สกัดกั้นกลุ่มโจรสลัดที่ถูกสังหารด้วยสายตาที่โหดเหี้ยมอย่างฉุนเฉียว มารีนไอ้พวกโง่ที่หัว ในท้องฟ้า ราชสีห์ทองคำมองไปที่รอยซึ่งวิ่งเข้าหาเขาด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์บนพื้นดิน และมีนาวิกโยธินนับไม่ถ้วนที่พลุ่งพล่านอยู่รอบตัวเขา ต่อให้สู้ตายก็เปิดทางให้เขา ดวงตาของเขาค่อยๆเย็นชาและรุนแรงมากและรอยยิ้มที่มุมปากของเขาก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆ เด็กคนนี้อาจไม่มีพลังต่อสู้อันทรงพลังที่จะคุกคามชีวิตของเขา แต่กลับมีพลังอันทรงพลังอีกอย่างหนึ่ง พลังนี้มองไม่เห็น คาดการไม่ได้ แต่มันมีอยู่จริง ราชสีห์ทองคำได้เห็นพลังดังกล่าวมากกว่าหนึ่งครั้ง บนเซเฟอร์ บนร่างของโรเจอร์ บนหนวดขาว ในเมื่อเจ้าอยากตายให้ข้าช่วยเอง ในตาของราชสีห์ทองคำวาบวาบ เขาเตะอย่างแรง บูม มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในสนามรบอันยิ่งใหญ่ ผืนดินผืนใหญ่ผุดขึ้นอยู่ใต้เท้าของผู้คน ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับกาแล็กซี่กลับด้าน แต่ในชั่วพริบตามันก็ควบแน่นเป็นสิงโตตัวใหญ่ คำราม ราชสีห์คำรามบนท้องฟ้าดุจความยิ่งใหญ่ของหวงหวง ราชาสิงโต เอิร์ธคอยลิง ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งดูเหมือนจะปกคลุมท้องฟ้าดูเหมือนจะส่งเสียงคำรามดังลั่น เปิดอ่างโลหิตออกแล้วกัดไปทางรอย ไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะเป็นโจรสลัดหรือนาวิกโยธิน พวกเขาไม่สามารถแสดงปฏิกิริยาหรือการกระทำใดๆได้และทำได้เพียงเฝ้าดูสิงโตตัวใหญ่กลืนตัวเองเข้าไป แผ่นดินถล่มลงมาอย่างท่วมท้นฝุ่นผงและคลื่นอากาศลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ใบหน้าของรอยเปลี่ยนไปเล็กน้อยและทันทีที่เขากัดฟันคลื่นของอากาศในร่างกายของเขาก็ปะทุออกมา แต่เมื่อเขากำลังจะกัดกระสุนและพุ่งเข้าใส่ ร่างสูงปรากฏตัวต่อหน้าเขา ในหูมีเสียงลึกเข้ามา รีบไปต่อเถอะ แล้ว ฮะ หิมะที่ขาวโพลนอย่างไร้ขอบเขตราวกับท้องฟ้ากลายเป็นน้ำแข็งและหิมะผนึกสิงโตไว้ในอากาศอย่างสมบูรณ์และแช่แข็งมันไว้กลางอากาศ ท่ามกลางผลึกน้ำแข็งที่กระจัดกระจายไปทั่วท้องฟ้า ร่างของอาโอคิจิดูสูงมาก หัวใจของรอยอุ่นขึ้นและเขาก็เริ่มที่จะเตะเท้าของเขา เจียห้าห้าห้าแต่ละคนมันแสบจริงๆ ข้าอยากเห็นกับตาตัวเองว่าพวกปกจะปกป้องเด็กคนนี้ได้นานแค่ไหน รอยเลือดอันน่าสยดสยองไหลออกมาจากรูม่านตาของราชสีห์ทองคำ หลายนัดถูกขัดจังหวะและสกัดกั้น เขาโกรธ ถือดาบ คำราม คำราม มีเสียงคำรามสั่นสะเทือนอีกสองครั้ง สิงโตตัวใหญ่สองตัวที่มีขนาดเท่าเดิมลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง ณ ตอนนี้ สีแดงเข้มไร้ขอบเขต แสงสีทองอร่ามตา ในเวลาเดียวกันก็โผล่ขึ้นมาจากทั้งสองด้านของสนามรบ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแมกมาพ่นออกมาเหมือนเสาไฟที่ลุกโชน แสงความร้อนสูงนับไม่ถ้วนพุ่งผ่านเหมือนฝนที่ตกลงมา หลังจากเสียงอึกกระทึกสองครั้ง การระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวได้ทำลายสิงโตตัวใหญ่ทั้งสองไปจนหมด แมกมาระเบิดครั้งใหญ่ ส่องแสงบาจิกิอองกูยู ทันทีหลังจากนั้น ร่างสองร่างปรากฏขึ้นทั้งสองด้านของสนามรบ หนึ่งสีแดงและสีเหลือง สะดุดตาเป็นพิเศษ ไปเถอะเด็กน้อยฉันเป็นหนี้บุญคุณชายชราเซเฟอร์มาก คราวนี้มันเป็นส่วนหนึ่งขององค์การตอบแทน อาคาอินุค่อยๆหดหมัดที่หลอมละลายกลายเป็นหินหนืดสีแดงเข้ม กดหมวกทหารของเขาใบหน้าของเขามืดมน โยซีฉันแค่อยากจะดูว่านายทำได้มากแค่ไหน คิซารุเปิดมือด้วยท่าทางตลกตลกและยิ้ม ทั้งสองพูดจบ รอยยิ้มเล็กน้อย เมื่อพื้นดินแตกร้าว ร่างนั้นบินตรงขึ้นไป ทันใดนั้นราชสีห์ทองคำคำรามด้วยความโกรธดวงตาของเขาเป็นสีแดงไอเด็กเวรไปตายซะ ร่างของเขาเป็นวงสวิงจริงๆ ดำดิ่งลงอย่างเหี่ยว แสงสว่างที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่กลางอากาศ โอโต และโคงาราชิ ดาบสองเล่มที่มีชื่อเสียงไม่มีใครเทียบได้ ภาพติดตาปรากฏขึ้นในทันใดแกว่งไปแกว่งมาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ เงาแห่งความตายที่ไร้ขอบเขตห่อหุ้มอย่างรวดเร็ว รอยร้องคำรามอย่างเจ็บปวดกล้ามเนื้อบนร่างกายของเขาดูเหมือนจะลุกไหม้แสดงเป็นสีแดงนองเลือด กล้ามเนื้อที่บวมและรูปเกาลัดทำให้ผู้คนรู้สึกถึงการระเบิดอย่างสมบูรณ์แบบ ภาพหนึ่งแอร์วบเข้ามาในหัวของเขา ความแข็งแกร่งทั้งร่างกายด้วยความรู้สึกระเบิดที่น่าอัศจรรย์รวมตัวกันในฝ่ามือของเขา ภายใต้การพัวพันของพลังงานสีฟ้าอ่อน มันแสดงให้เห็นขอบของอัลติเมต มันเหมือนกับปืนที่อยู่ยงคงกระพันหกรูปแบบดัชนีพิฆาตสองร่าง ร่วงหล่นไปพร้อมกันบนท้องฟ้า ระเบิด ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิงโตทองคำบาดเจ็บ โค้งสุดท้าย บูม พื้นดินที่แข็งแตกร้าวขึ้นราวกับคลื่นที่น่าสะพรึงกลัว แผ่กระจายออกไปหลายร้อยเมตร โดยมีตำแหน่งของคนสองคนเป็นศูนย์กลาง คลื่นฝุ่นที่น่าตกใจกลายเป็นเมฆเห็ดสีดำและลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและพื้นดินก็ทรุดโทรมลงทันที แม้แต่ป้อมปราการหนักและป้อมปราการทางทหารที่ปกคลุมด้วยคลื่นกระแทกก็พังทลายในพริบตา ซากศพที่หักลอยอยู่บนพื้นอาคารต่างๆถูกทำลายและภายใต้ท้องฟ้าที่สว่างไสวและมืดครึ้มเรื่องราวต่างๆดูเหมือนภาพวันโลกาวินาศ จากนั้น ร่างหนึ่งบินกลับหัวลากสายเลือดที่น่าตกใจไปกลางอากาศ ร่างนั้นบินไปหลายสิบเมตรแล้วสั่นหยุดร่างนั้นหอบอย่างหนักและปล่อยเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวโกรธไอเด็กเวรเจ้า เจ้ากล้าดียังไง ข้าไม่มีวันปล่อยแกไป ทุกคนตะลึงเมื่อมองไปที่สิงโตทองคำซึ่งวงตาสีแดงก่ำด้วยสีหน้าหมองคล้ำและความคิดที่ไม่น่าเชื่อก็เข้ามาในหัวใจของเขาในเวลาเดียวกัน โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาราชสีห์ทองคำชิกิ บาดเจ็บ ในขณะนี้ราชสีห์ทองคำไม่มี จี เอ ยู และฮาคิแบบใดอีกต่อไปในช่วงเริ่มต้นของสงคราม แต่กลับถูกแทนที่ด้วยความบ้าคลั่งและความรุนแรงในความสิ้นหวัง แผงคอสีทองที่ลื่นไหลแต่เดิมผสมกับเลือดเกาะติดกับเสื้อผ้าอย่างเหนียวแน่น และการแสดงออกของเขาบิดเบี้ยวเพราะความโกรธมากเกินไป ดาบที่มีชื่อเสียงสองเล่มที่ขาของเขามีเลือดไหลหยด ที่น่าตกใจที่สุดก็คือ มันคือท้องของเขา รูเลือดขนาดเท่ากำปั้นปรากฏขึ้นในช่องท้องด้านซ้ายของเขา และเลือดที่ไหลรินไหลออกมาจากช่องท้องอย่างต่อเนื่องทำให้กางเกงของเขาเปื้อนสีแดง รอย จริงๆ แล้วสามารถทำร้ายราชสีห์ทองคำชิกิ ทุกคนในสนามรบต่างตกตะลึงกับฉากนี้จนพูดไม่ออก พวกเขาเพ่งมองไปยังหลุมลึกโดยไม่รู้ตัวด้วยควันเป็นคลื่น เด็กทะเลคนนั้น ยืนอยู่ในหลุมลึกที่มีรอยดาบผิวหนังดูเหมือนจะเต็มไปด้วยรอยแห้งและแตกและเลือดก็ไหลนองพื้นใต้ฝ่าเท้า เขาไม่ได้เคลื่อนไหว เพราะเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย ควันสีขาวหนาทึบลอยออกมาจากผิวของเขาทุกตารางนิ้วและคลื่นลมสีฟ้าอ่อนหนาทึบก็ดับวูบไปราวกับเทียนไขในสายลม เปลือกตาของเขาเปิดรอยแตกเล็กๆด้วยความยากลำบากอย่างมาก แสงสลัวสลัวส่องประกายในนั้น ที่หน้าอก รอยดาบอันน่าสลดใจทั้งสองแสดงให้เห็นราวกับจะกรีดหน้าอกทั้งหมดของเขาออก เลือดก็หยดลงมาอย่างกระฉับกระเฉง ตาย ตาย ตายทั้งหมดเพื่อข้า พวกเจ้าทุกคนจงตายที่นี่ ใบหน้าของสิงโตทองคำค่อยๆซีดเซียวเมื่อรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่บีบหัวใจจากช่องท้อง แต่ดวงตาของเขาฉายแสงเย็นเฉียบอย่างหาที่เปรียบมิได้ ฉันเห็นเขาโบกมืออย่างแรง ในชั่วพริบตา ในสายตาที่หวาดกลัวและเยือกเย็นของผู้คนนับไม่ถ้วน เมฆดำหนาทึบบนท้องฟ้าเบื้องบน กระจายออกกระทันหัน สัมผัสของเงาดำขนาดมหึมา มันขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วและกระจายไปทั่วศีรษะของทุกคน ราวกับเงาที่ไร้ขอบเขต ความกลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุดในขณะที่เงาดำแผ่ขยายไปห่อหุ้มสมองของทุกคนในสนามรบอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกเขาสั่นสะเทือนอย่างสุดซึ้งและควบคุมไม่ได้ นั่นคือความกลัวจากส่วนลึกของจิตวิญญาณ มันเป็นไปไม่ได้ จุดอัญประกาศคู่ นี่คืออะไร พวกเราสามารถต่อสู้กับกองกำลังดังกล่าวได้จริงหรือ เราทุกคนตายที่นี่ ไม่เพียงแต่นาวิกโยธินแต่ยังรวมถึงโจรสลัดด้วย ทุกคนดูซีดเซียวและมองอย่างสิ้นหวังไปยังเงาขนาดใหญ่ที่ค่อยๆปรากฏขึ้นหลังก้อนเมฆและความหนาวเย็นที่ไร้ก้นบึ้งออกมาจากหัวใจของพวกเขา เฮ้เฮ้มันแย่มาก นี่ไม่ใช่เรื่องตลก คิซารุถือแว่นกันแดดคลำหาตอซังที่คางและมีแสงเย็นวาบภายใต้แว่นกันแดด การแสดงออกของอาโอคิจิและอาคาอินุจมลง กาฟและเซนโกคุอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากัน ทั้งคู่เห็นความกลัวที่ฝังลึกในดวงตาของกันและกัน พวกเขาไม่สามารถช่วยกำหมัดได้และเส้นสีน้ำเงินที่หลังมือก็โป่งพอง ราชสีห์ทองคำไอ้บ้านี่ สองคนนั้นด่าอยู่ในใจ เจียห้าห้าห้า เห็นไหมเซนโกคุกาฟ และรอยเจ้าเด็กมารีน เมื่อเห็นใบหน้าที่สิ้นหวังหวาดกลัวและซีดเซียวของนาวิกโยธินราชสีห์ทองคำก็ที่จะอ้าแขนออกและปล่อยเสียงหัวเราะที่ดุร้ายออกมาไม่ได้ ไม่มีใครสามารถปกป้องมันได้ แก้แค้น พวกเจ้าไม่ต้องแก้แค้นแล้ว เพราะพวกแกกำลังจะถูกฝังอยู่ในทะเล เพราะมารีนฟอร์ด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกองบัญชาการนาวิกโยธินจะไม่มีอีกต่อไปในโลกนี้ ลืมตาดูซะและมองดู นี่คือของขวัญชิ้นใหญ่ที่ข้าเตรียมไว้ให้พวกแก เมื่อสิ้นเสียง ในท้องฟ้า เสียงคำรามสั่นสะเทือนจากแดนไกล ในที่สุดเงาดำเหล่านั้นก็ชัดเจนมาก กลายเป็นเกาะลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สามารถปกคลุมท้องฟ้าได้ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบคนที่น่ารักของข้าเจ้าตายที่นี่ เกาะลอยฟ้า เกาะลอยฟ้าขนาดใหญ่หลายสิบเกาะเช่นกำแพงเมืองสีดำหนาแน่นและเมฆสีดำถูกกดทับบนท้องฟ้าอย่างแน่นหนา เงาของเกาะที่ปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์บดบังแสงบนท้องฟ้าในตอนกลางคืนอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ทำให้ทั้งโลกเข้าสู่ความมืดมิดไร้ขอบเขต ราชสีห์ทองคำบ้าไปแล้วเขาลอยเกาะยักษ์มากมายมาสู่สนามรบนี้ เป็นไปไม่ได้ หากเกาะลอยฟ้าขนาดมหึมานับสิบเหล่านี้ตกลงมาจากบนฟ้า มันจะเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวขนาดไหน การมาของภัยธรรมชาติวันโลกาวินาศ เจียห้าห้าห้า รู้สึกกลัว พวกนาวิกโยธินโง่ ไม่ว่าแกจะเป็นใครแกช่วยไม่ได้แกยังช่วยตัวเองไม่ได้ แก้แค้น อย่ามาล้อเล่น คนเดียวที่สามารถแก้แค้นได้ในวันนี้คือฉันราชสีห์ทองคำ ความทรมานและความอัปยศอดสูในเรือนจำอิมเพลในช่วงสองปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับเท้าของฉันที่ถูกตัดออก ความเจ็บปวดทั้งหมดฉันจะคืนความเจ็บปวดให้พวกแกเอง ใบหน้าของราชสีห์ทองคำเป็นเหมือนคนบ้า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีแดงเข้ม การแสดงออกที่บิดเบี้ยวและเลือดบนร่างกายทำให้เขาดูเหมือนปีศาจที่คลานออกมาจากนรก สิ้นเสียง เขาโบกมืออย่างแรง เขาแสยะยิ้มอย่างบ้าคลั่ง ตายไปซะ ดังก้อง ณ ตอนนี้ เสียงคำรามสั่นสะเทือนและเสียงคำรามดังมาจากเกาะเกาะลอยฟ้าที่ลอยอยู่หนาแน่นบนท้องฟ้า และพายุไซโคลนสีขาวรุนแรงค่อยๆปะทุขึ้นที่ด้านล่างของเกาะลอยฟ้า เสียงระเบิดของอากาศเริ่มรุนแรงขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น เกาะลอยฟ้าขนาดใหญ่หลายสิบแห่ง เริ่มตก เป็นไปได้ว่าหากเกาะลอยฟ้าจำนวนหลายสิบเกาะเหล่านี้ได้ตกลงสู่พื้นกองบัญชาการกองทัพเรือมารีนฟอร์ด คาดว่าจะใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที แรงกระแทกและพลังทำลายล้างที่เกิดจากการกระแทกก็เพียงพอที่จะกวาดล้างผู้คนทั้งในและนอกมารีนฟอร์ดซึ่งรวมถึงพลเรือนด้วย โดยไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่โครงสร้างเกาะทั้งเกาะที่มารีนฟอร์ดตั้งอยู่ก็ยังถูกกระแทกอย่างรุนแรงและทั้งเกาะก็จมลงไปในทะเลลึก นี่จะเป็นหายนะที่เลวร้ายที่สุดและน่ากลัวที่สุดนับตั้งแต่มารีนก่อตั้งขึ้น ชิกิไอ้สารเลว แกจะฆ่าลูกน้องของแกทั้งหมดเหรอ กาฟคำรามอย่างโกรธเคืองในเวลานี้ และมีหมอกคอวันที่ขาดไม่ได้ในดวงตาที่แดงก่ำของเขา ลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหา ก็ส่งเสียงคร่ำครวญและกรีดร้อง หัวหน้าราชสีห์ทองคำ พวกเราคือลูกน้องของคุณ อย่าปล่อยให้พวกเราตายที่นี่ เราซื่อสัตย์ต่อคุณและเรากำลังทำงานเพื่อคุณ ช่วยเราด้วย เราต้องการกลับไปที่นิวเวิลด์ เราไม่อยากตายที่นี่ ณ ตอนนี้ โจรสลัดลืมนาวิกโยธินต่อหน้าพวกเขาแล้ววางอาวุธลง แต่สวดอ้อนวอนอย่างไม่เต็มใจและไม่เต็มใจให้ร่างบนท้องฟ้าเพื่อความอยู่รอดของพวกเขา ลูกน้อง ฮือฮือฮือเจห้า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  มุมปากของราชสีห์ทองคำถูกยกขึ้นก่อน จากนั้นเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งก็ปะทุขึ้นพร้อมกับการเยาะเย้ยหาที่เปรียบมิได้ กะอีแค่ลูกเรือข้าหาได้มากเท่าที่ต้องการ นี่เป็นยุคที่ยอดเยี่ยม โรเจอร์ยุคที่คุณสร้างขึ้นด้วยมือเดียวนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่สุด คือหัวขโมยชอผู้หลงใหลและไร้เดียงสา ตราบใดที่ฉันไม่ตายในหนึ่งวันด้วยชื่อของฉันฉันก็สามารถรับโจรสลัดระดับสูงได้จำนวนมากแบบสบายๆ สิ่งที่เรียกว่าลูกเรือที่เรียกว่าหุ้นส่วนสหายอื่นๆ มันสำคัญมัน ราชสีห์ทองคำเยาะเย้ยและอ้าแขนของเขาอย่างไร้ความปราณี ข้าไม่ต้องการต้องการ ตราบใดที่ข้าจมกองบัญชาการนาวิกโยธินมารีนฟอร์ดลงทะเลวันนี้ ข้าคือราชสีห์ทองคำชิกิจะเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงและมีชื่อเสียงที่สุดในท้องทะเลนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์หรือหนวดขาว ความสำเร็จที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้นเทียบไม่ได้กับฉันเลย เพราะฉันทำในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้ งั้น ลูกเรือที่น่ารักของฉัน ราชสีห์ทองคำหยุดยิ้มสีหน้าและแววตาเย็นเยียบมองดูใบหน้าที่สิ้นหวังและน่าสังเวชของโจรสลัดเบื้องล่างอย่างดูถูกเหยียดหยาม ยิ้มเล็กน้อย เพื่อที่จะบรรลุความทะเยอทะยาน พวกแกจะต้องเสียสละที่นี่ วางใจเถอะมีกองบัญชาการทหารเรือชั้นยอดหลายแสนนาย และพลเรือนหลายล้านคนที่จะถูกฝังพร้อมกับพวกแก นี่คือสง่าราศีของคุณเช่นกัน เจียห้าห้าห้า ดังก้อง การระเบิดของอากาศรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ชิ้นส่วนของเปลวเพลิงสีแดงถูกพ่นออกไปที่ด้านล่างของเกาะลอยฟ้า ซึ่งค่อยๆเร่งลงไปด้านล่าง โลกตรงหน้าเป็นสีแดงและน่าสลดใจ จบ